สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้น้าอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนะคะ ขอให้ปลอดภัยนะคะ เป็นห่วงค่ะนั่นค่ะ
ถลับไปตรงนี้ครับ ถลับไป ดีนะครับที่ข้างหน้าว่าไปส้นต้นไม้ตัวนั้น นี่ครับ แต่ว่าด้านข้างนี่ฟาดต้นไม้ละ ลงมานี่ครับ ด้านข้างไป ฟาดกับต้นไม้ครับ นี่พัง ข้างข้างนี่พังเลยครับ ระยะนี่ก็ประมาณห้า สิบหกสิบเมตรครับจากหันมานี่ ถือว่า โชคดีครับที่ คนบ่เป็นอีหยังหลายครับแต่ว่ารถ เฮาสามารถซ่อมได้ครับ เบี้ยวนะ เอียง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 เอามาทางพี่พักฟื้น เอาไว้บ้านแล้วครับ เอาแมมอยู่ที่บ้านครับเอาไว้พักฟื้นไว้บ้านแล้ว กำลังจะเอารถขึ้น พี่ไพวันมั่นคงครับ มาช่วยขับ เอา เบิ่งดูมันติดไปไหน เบิ่ง นอกกายครับรถพังฮะ เออ เอา กำลังขึ้นครับพี่น้องครับ หนักขึ้นกัน ทั้งสอง เอา โอเคเอาขึ้นได้แล้ว เงินทองของนอกกายครับ รถพังหาเอาไหม คนบอบ เป็นหยังก็ดีแล้ว โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันจอน อยู่ไปข้างหน้าก่อนอยู่ไปข้างหน้าก่อนเดี๋ยวไป ต้องไปโต้แบตไหม ตอนนี้กูกูเทพของอบตเทียนส้มนะครับเดี๋ยวมาซอยกัน หนักอยู่ครับผม
ต้องแจกกัน วางลงไปไปเลย
รถไถ